ขั้นตอนการนวดแป้งเด้อค่ะ ก็บ่มีหยังหลาย คุณยายก็กะเอาเนาะ เอาแป้งเค้กนะคะ แป้งเค้ก 400 กรัมนะคะ ไข่หน่วยหนึ่งเนาะ แล้วก็ไอ้บัตเตอร์ 150 กรัมนะคะ เพราะว่าคุณยายกะเอา แล้วก็ล้างมือให้สะอาด แล้วก็นวดเลยจ้ะ Self flour 400 กรัมนะคะ Butter 150 กรัม one egg นะคะ แล้วก็เราก็มานวดให้เข้ากันนะคะ นวดไปเลย ล้างมือให้สะอาดแล้วก็นวดเลยนะคะ นวดเลยค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ เนาะ เฮ็ดแป้งไว้ เฮ็ดแป้งไปห่อใส่ไก่ผัดผงกะหรี่เฮานะคะ เฮาก็นวดจนกว่าแป้งมันสินิ่มนะคะ แป้งกับบัตเตอร์นิ่มดีเลยล่ะค่ะ เฮาก็จั่งไปปั้นเนาะ ปั้นเป็นก้อนคือกะหรี่ปั๊บนี่แหละค่ะ แต่ว่าแป้งสำหรับเฮ็ดกะหรี่ปั๊บมันบ่แม่นแนวนี้เด้อค่ะ มันก็สิคล้ายๆ กันนี่แหละ แต่ว่าคุณยายดัดแปลงเอาเด้อค่ะ ไว้แบบให้ฝรั่งกินนำเนาะ นวดจนกว่าสินิ่มนะคะ ใส่น้ำอุ่นนิดหน่อย กะปริมาณน้ำเอานะคะ แล้วก็กะดูนะคะ แป้งเรานิ่มดีหรือยัง